แต่สำคัญที่สุดคือ คนที่มีโอกาสจะพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันนะในปัจจุบัน ก็อันนี้มันก็ต้องเร่งเต็มที่ ถ้าเจ้าตัวก็ต้องเร่งเต็มที่ทั้งเราก็สอนอัดเต็มที่ อย่างสอนวันเนี้ย ก็ถือว่า เราก็อัดให้เต็มที่เลย ถ้าต้องไปฟังซ้ำหลายรอบ เป็นสิบสิบรอบแล้วมันพิจารณาทบทวน ขณะที่เราสอนเต็มที่เนี่ยอย่างสอนวันนี้มาถึงวันแรก แล้วก็วันเนี้ย ท่านก็ต้องเอาไป เอาไอ้ฉบับเต็มเนี่ย ไปฟังซ้ำแล้วพิจารณาจนกระทั่งมันไม่ลืมอีกเลยเรียกว่าโยนิโสมนสิการ คือฟังซ้ำจนไม่ลืมอีกเลย เส้นทางชัดเจนมากเลยอันนี้ไม่ลืมเลยเป็นโยนิโสมนสิการนะ แล้วก็พิจารณาตามนั้นพิจารณาพิจารณาพิจารณาปฏิบัติตามนั้น ถ้าท่านไม่ฟังธรรมแล้วบ่อยๆบ่อยๆท่านก็จะลืมแล้วทิ้งไป รู้หมดแล้วเนาะงัดเนาะรู้หมดแล้วก็เลยไม่ฟังว่าก็โดนอัดไปงัดเมื่อวานเนาะ อ้าวไหนได้เอาไม้เอาไม้พูดที่เป็นอะไรบ้างประสบการณ์ตรง มันเปิดเปิดเผยเปิดใจต่อกันจนทุกคนจะได้แก้ไข เพราะว่า มันเพื่อประโยชน์พวกท่านเองเนี่ยพูดไปนี่หันหน้าไปพูดหันหน้าไปพูดเอาเอาเอาบอกมาบอกนั่ง มันทุกอย่างเพื่อประโยชน์พวกท่านเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตาเลยพวกท่านขี้เกียจหรือขยันนะ พวกท่านก็นิพพานเองหรือถ้าก็ตกนรกเอง โกหกก็ไปตกนรกทุกวันเนี่ย หลวงตาไม่ไปตกนรกกับพวกท่าน แล้วเอานั่งหน้าไปพูดนั่ง เราบอกเล่าประสบการณ์ตรง
กับขอโอกาสหลวงตาแม่ชีแล้วก็ เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านครับ คือเมื่อวานถามคุยคุยกับหลวงตานะครับคือถามถามที่ว่าปัญหาที่เราที่เราติดอยู่เนี่ยว่า คือก่อนก่อนไป จาริกที่ญี่ปุ่นหลวงตา เมตตาชี้แนะว่า คือผมยัง ขาดสติหลงฟุ้งซ่าน ไปกับความปรุงแต่ง ซะเป็นส่วนใหญ่ ผมก็เลยช่วงที่หลวงตาไม่อยู่ก็เลยก็เลย เพียรเพียรมีสติ อยู่อยู่กับปัจจุบันนะครับคือใช้ใช้คำบริกรรมพุทโธเพราะว่าปกติจะพิจารณากายทีนี้บอกหลวงตาว่าแบบ ถ้าถ้าเราพิจารณากายอะไรเนี่ยมันมันมันต้องนึกมันเป็นต้องนึกต้องเห็นเป็นภาพ มันอาจจะดูดูเหมือนเครียดเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช้คำบริกรรมพุทโธแบบให้มันสบายๆอะไรเงี้ยคือให้ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอพอใจสงบ แล้วก็ค่อยไปพิจารณากายก็คือใช้ใช้พุทโธอยู่อยู่อยู่หลายวันเหมือนกัน แล้วช่วงหลัง ถึงค่อยมีมาพิจารณากายพอคิดว่าใจสงบแล้วก็มาพิจารณากายผมก็เลยถามหลวงตาว่าที่หลวงตาเมตตาชี้แนะแล้วให้อาจารย์ทิศ แนะนำก็คือแบบเรายังติดที่รูปแบบกรรมวิธีวิธีการตามความคิดตามความเห็นของเรา ผมก็ถามว่ามันมัน มันผิดพลาดคลาดเคลื่อน ยังไง ท่านก็เลยท่านก็เลยถามถามผมกลับมาว่า อ่าที่ที่ ตัวผมมาอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่วัดอย่างเนี้ย ต้องการอะไร ผมก็ตอบท่านไปว่าต้องการความพ้นทุกข์ ท่านก็บอกว่า ท่านก็ถามบอกว่าแล้วความพ้นทุกข์นิพพานน่ะมันคืออะไร ผมก็ว่ามันคือ ใจที่ปล่อยวางใจที่สิ้นยึด สิ้นหลงปรุงแต่งไม่มีความยึดถือใจที่สงบ ท่านบอกว่า แล้วใจที่สงบกับสิ่งที่เราทำ มันเหมือนกันไหม ใจสงบเขามีอยู่แล้วตามธรรมชาติ เป็นเองธรรมตามธรรมชาติแค่เราสิ้นหลงปรุงแต่ง ใจสงบก็มีเป็นพื้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราทำอ่ะมันเป็นกรรมวิธีที่เราไปสร้างขึ้น มันไม่ใช่ความสงบที่เป็นพื้นที่เป็นใจเดิม มันเป็นการไปสร้างไปปรุงแต่งขึ้นมา คือมันมัน กลายเป็นทำตรงข้าม กับนิพพาน มันมีตัวเราไปทำคือเริ่มต้นที่ตัวเรา มันก็เป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานคือเริ่มต้นมันก็เริ่มผิด มันเกิดความผิดพลาด ถ้าไม่ ถ้าไม่ ไปทำตามกรรมวิธีรูปแบบก็จะลงปรุงแต่งฟุ้งซ่านไป เราก็ต้อง มีสติสร้างสติขึ้นมาเพื่อให้สงบ พอสงบ แล้วเราคิดว่านั่นน่ะคือสิ่งที่ถูกที่ต้องทำ จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือมันก็ผิดตั้งแต่แรกผิดตั้งแต่ต้น ท่านถึงได้ให้อาจารย์ทิพย์ เมตตาชี้แนะ ตามประสบการณ์ของอาจารย์ครับ ที่ที่ถามท่านก็ประมาณนี้ แล้วท่านก็บอกว่า แต่จริงๆอ่ะคือไม่ไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ให้ปฏิบัติคือรูปแบบเขาก็มี จริงๆมันก็ต้องทำนั่นแหละ แต่เราต้องดูต้องอ่านใจตัวเองว่า จริตเราเป็นแบบไหนขณะจิตนั้นเราเป็นยังไง คืออย่างถ้าเรามีกามราคะ เราก็พิจารณากาย ขณะนั้นมีโทสะ ก็แผ่เมตตาเจริญเมตตา ถ้าเราหลง เป็นโมหะก็ตั้งกสิณใช้คำบริกรรม คือมันเป็นยาแก้กันอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองหลวงตาบอกพระเจ้าตรัสไว้เองคือเป็นยายาแก้กัน ไม่ไม่ไม่ใช่ท่านท่านท่านพูดเองอันนี้พระพุทธเจ้าสอนเอง
อันนี้แทรกนิดหนึ่งคือ <coughs> ไม่ไอ ถ้า มีกามราคะกำเริบในจิตในปัจจุบันต้องพิจารณาอสุภกรรมฐานให้มันตายเน่าเปื่อยผุพังให้มันเน่าเน่าเน่ามาให้สกปรกหนังหุ้มขี้แผ่นเดียว ไม่ใช่พิจารณากายทำไมเดี๋ยวจะพิจารณากายเดี๋ยวจะกลายเป็นพิจารณาแค่อริยบท
ครับครับใช่ทั้งหมดก็คือพิจารณากายอสุภกรรมฐานเหมือนอนุสติคือคือในหมวดนั้นนะครับให้เห็นความความไม่สวยไม่งามภายในร่างกาย ครับพูดง่ายเป็นยาแก้ แก้เหมือนกับเรากินยาให้ถูกโรคมันก็มันคือรักษาให้ตรงโรคคือไม่ใช่ไปสเปสสปะมั่วซั่วอะไรเงี้ย คือรูปแบบมันมีไว้ไว้แบบนั้นคือไม่ใช่แบบ แต่เรานี่แบบ คือตั้งท่ามันมีกรรมวิธีมีวิธีการมีรูปแบบมันมันมันก็เลยผิดทางมันเป็นการไปทำไปสร้างสร้างสร้างขึ้นมามันมันไม่ใช่ ไม่ใช่ความสงบใจที่เป็นตามธรรมชาติ มันก็คือเลยเดินเดินทางผิดก็คือเดินทางตรงข้ามปณิพาน เราอยาก ความตั้งใจเราอยากไปพระนิพพานแต่เราไปเดินตรงข้ามพระนิพพานมันก็ยิ่งห่างไกลไปเรื่อยๆ ไม่มีวันถึง ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ
รู้สึกว่ามันยังจะเป็นแค่ความจำไว้งั้นเนาะ มันเป็นความจำมันยังไม่ถึงใจ มัน เมื่อกี้ที่เราอธิบายละเอียดมากไปจนถึงนิพพานคืออะไร มันเนี่ยมันเหมือนกับไปอยู่ในความหมกมุ่นซะมันเลย ฟังไหม ยังไงมันฟังไม่ต่อเนื่องได้ยังไงมันไม่ มันไม่ไม่ลงถึงใจเจื้อ ไปในปัจจุบันเลย มันไปติดอยู่ตรงไหน มันมันนั่งฟังอยู่แล้วหมกมุ่นหรือเหม่อเพ้อเพลิน เป็นยังไงรู้สึกว่ามันยังเป็นมันมันยังเป็นแค่ความจำและจำก็ไม่ชัดเจนติดติดมันยัง ยังไม่ไม่เคลียร์ ยังไงอ่ะตอนนั่งฟังอยู่เนี่ย มันไม่ไม่ต่อเนื่องหรือไงว่ามันเป็นยังไง เราอยากรู้เหตุผลเหมือนกัน ได้ดูว่าความบกพร่องมันเกิดตรงไหน ดูสติปัญญาจิตดูภูมิจิตภูมิธรรมมันไม่ปรากฏออกมาไม่เปิดเผยออกมามันชัดเจนเหมือนเมฆฝนตอนเนี้ย เป็นอวิชชาเหมือนเมฆฝนอย่างเงี้ยมาบัง มันไม่ได้ฟังแล้วทำให้เมฆฝนมันเคลียร์ลิ่งมากเลยมันหายไปหายไปเลือนยิ่งฟังยิ่งเมฆฝนในใจอวิชชามันเลือนหายไปเหลือไป จิตใจมันสว่างเจิดจ้าปัญญา วิมุตติมันฉายแสงออกมาเจิดจ้ามากมันเป็นยังไง มันไปจมอยู่ตรงไหนมันตื้อๆมันไปนั่งอยู่ในความคิดมากหรือเปล่า พอเราพูดไปบอกไปแล้วมันไปคิดมากหรือเปล่าเพราะว่างัดเป็นคนคิดมาก ยังไงมันมันเราต้องเห็นข้อบกพร่องเราอ่ะมันช่วยกันแก้ไขปรับเหมือนกับว่า หลวงตาเป็นหมอจะเป็นคนไข้อย่างเงี้ยมันต้อง คนไข้กับหมอต้องร่วมมือกัน ต้องตอบตามความเป็นจริง แล้วหมอก็จะจ่ายยาถูก วินิจฉัยโรคถูก เพราะว่าเราดูแล้วมัน ในในในจิตใจมันอึมอึมครึม มันอึมครึมรู้จักอึมครึมไหมเหมือนเนี้ยตอนเนี้ย
ครับ
พายุเข้าเนี่ยตอนนี้พายุเข้าเมฆฝนมันอึมครึม ตอนที่นั่งฟังเนี่ยวันนี้เราพูดละเอียดมากเลย ละเอียดไหมละเอียดมากวันนี้ละเอียดมากเลยเนี่ย
ละเอียดละเอียดครับ
มันเป็นยังไงอ่ะมันไม่ มันไม่พิจารณาตามันอ๋อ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 แต่ละอ๋อไปเรื่อยๆนี่ยิ่งเมฆเมฆฝนที่มาบังเหมือนอวิชชามาบัง เหมือนกับเมฆฝนตอนนี้มันก็ค่อยหายไปหายไปหายไป แต่นี่มันเหมือนอึมครึม มันไปคิดอยู่ในความคิด อะไรคิดอะไรอยู่ฮะ
มันน่าจะ
หมกมุ่น
ประมาณนั้นก็ได้มั้งครับหลวงตาหมายถึงแบบมันมัน หลวงตาก็เทศเทศใช่ใช่ละเอียดครับละเอียดที่ที่ที่สุดแล้วแหละแต่คล้ายๆเหมือนกับเราน่าจะติดที่ว่า มันไปวิเคราะห์ตามไปไปไปคิดเหมือนกับคล้ายๆเหมือนพิจารณาอะไรเงี้ยแบบ คำที่หลวงตาเทศออกมา คือมันไม่ได้แบบ รับรู้จากใจด้วยใจไปเลยอะไรเงี้ยมันมัน มันไปหลงน่าจะ ไปใคร่ครวญไป ไปวิเคราะห์ตามความเคยชินมากกว่านะครับ มันก็เลยไม่ อึมครึมเหมือนที่หลวงตาบอกนะครับ
มันมันไม่มันไม่ได้
ก็ก็รู้สึกอยู่ครับ
มันไม่ได้เป็นการวิเคราะห์ ธรรมที่กำลังสอนแล้วมันลงแก่ใจวิเคราะห์แล้ว วิเคราะห์ในธรรมที่กำลังสอนแล้วอ๋อใช่เลยใช่ใช่ใช่ลงแก่ใจ อันนี้มันไม่ใช่เป็นการวิเคราะห์นะอันนี้คือมันเป็นฟังไปด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานคือเวลาเจ้าฟังเนี่ย เราสังเกตดูว่าเวลาฟังเจ้าก็วิเคราะห์ แล้วเวลาตรงไหนที่มันไม่ค่อยเข้าใจเจ้าก็บีบคั้น บีบคั้นจิตใจ แล้วก็เหมือนกับบ่นๆในใจ ทำไมจึงไม่เข้าใจนี่ทำไมมัน คล้ายๆบ่นๆนะว่าเหมือนกับไอ้คนที่น้อยอาภัพอับวาสนามันทำไมฟังไม่รู้เรื่องว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เรียกว่าวิเคราะห์ อย่างนี้เรียกว่ายึดมั่นถือมั่น แต่สอนอธิบายไปมันคือ ว่ามันมันมันที่ยึดมั่นถือมั่น แต่ฟังไปไม่รู้เรื่องเรา มันทำไมมันตื้อมันอะไรอย่างนู้นอย่างนี้มันอย่างนั้น มันใช้ความพยายามบวกกับกำลังใส่เข้าไปอะไรผสมกันผสมปนเปกันไปมั่วๆเหมือนมวยวัดอ่ะ ขึ้นเวทีต่อยแล้วไปต่อยมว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 ยโลกแต่ต่อยแบบมวยวัด เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
ใช่ป่ะ
มะม่วง
ฮะ
มันมั่วๆครับ
เออมันมั่วๆมันไม่ได้เป็นไม่ได้วิเคราะห์แบบชั้นเชิงขณะที่ถูกต่อย ว่าต่อยอย่างนี้แก้แบบนี้ต่อยอย่างนี้แก้แบบนี้โดนโดนก็ถีบอย่างนี้แก้อย่างนี้โดนเขาเขาต่อยได้บัตรแก้อย่างนี้เขาศอกมาแก้แบบนี้เขาเข่ามาแก้อย่างนี้เขาเตะมาแก้อย่างนี้มันไม่ได้วิเคราะห์ชั้นเชิงของคู่ต่อสู้คือไม่ได้วิเคราะห์ชั้นเชิงของกิเลสตัณหาในปัจจุบันขณะ แต่มันกลายเป็นว่า โดนคู่ต่อสู้ที่เป็นกิเลสตัณหาเตะเตะก็มัวแต่คิดถึงแต่เรื่องตัวเอง ศอกก็คิดถึงแต่เรื่องตัวเองเข่าก็คิดแต่เรื่องตัวเองเขาถีบมาก็คิดแต่เรื่องตัวเองเขาชกมาก็คิดแต่เรื่องตัวเอง หมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองโดนก็เตะโดนก็เข่าโดนก็ถีบโดนก็จะน็อกแล้วน็อกอีกล้มแล้วอีกก็จะคิดหมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองโดนก็เตะเอาเตะเอาซอกเอาเข่าเอาล้มแล้วล้มอีก มันมันมัวแต่หมกมุ่นแต่ตัวเอง ว่าทำไมเราสู้เขาไม่ได้ทำไมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้วิเคราะห์ทำไมเราจึงไม่สู้เขาไม่ได้สู้กิเลสตัณหาไม่ได้ทำไมเราไม่รู้เท่าทันทำไมไม่ไม่ทันเขาไม่อะไรอันนี้ก็เรียกเขาเรียกวิเคราะห์ตัวเอง แต่วิเคราะห์ชั้นเชิงของกิเลสเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้เขาเตะมามันมันเราฝึกอบรมมาดีแล้วเขาเตะอย่างนี้เราแก้แบบนี้เขาสอกมาแบบนี้แก้อย่างนี้เขาเข่ามาแก้อย่างนี้เขาถีบมาแก้อย่างนี้ เขาเตะก้านคอแก้อย่างนี้เขาเตะตัดขาแก้แบบนี้เขาศอกแบบนี้แก้แบบนี้เขาตอกกลับหลังแก้แบบนี้เขาถีบมาจับขาเขาแก้แบบนี้ตัดขาแบบนี้ มันวิเคราะห์ วิเคราะห์ความสามารถวิเคราะห์ที่จะแก้ทางของกิเลสในปัจจุบันขณะ ที่พระเจ้าตรัสว่าตอนนี้มันราคะเกิดขึ้นก็แก้แก้ด้วยอสุภะในปัจจุบันขณะ ขณะนี้มันโทสะ มันเอาไม่อยู่แล้วโทสะอาฆาตพยาบาทมันเอาไม่อยู่ไม่พอใจหงุดหงิดเอาไม่อยู่ก็ด้วยเมตตา ถ้ามันฟุ้งซ่านมากก็ด้วย ด้วยกสิณ โดยกสิณพระเจ้าก็ให้ยาไปแล้วก็ใส่ยาเข้าไป ใส่ยานี่คือวิเคราะห์คู่ต่อสู้ ว่าจะใช้ยาไหน อันนี้ ในปัจจุบันไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะไม่เหม่อเพ้อเพลิน ก็เข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้สังขารเกิดดับอยู่ในใจ เพราะไม่ได้หลงส่องออกนอกไปแล้วนี่ก็เห็นสังขารเกิดดับในใจที่ไม่เกิดดับสังขารเกิดเองดับเองในใจที่ไม่เกิดดับก็เห็นอย่างเงี้ยตามความเป็นจริงเรียกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกวิเคราะห์คู่ต่อสู้ ทุกปัจจุบัน แต่นี่เราวิเคราะห์ตัวเอง เราทำไมจึงไม่ทันเขาทำไมอย่างนี้วะทำไมอย่างคุณวะเอาไปอย่างนี้วะอะไรอย่างนี้ อย่างนี้วิเคราะห์ตัวเองใช่ไหมจิ๊บเนาะ
ไปบ่นไปบ่นตัวเองใช่ไหม
เออ มันไม่ได้วิเคราะห์ต่อสู้มันไม่ได้วิเคราะห์กิเลสที่เกิดขึ้น มันคนละอย่างกันเดี๋ยว เข้าใจไหมเนี่ยไม่ได้วิเคราะห์กิเลสที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
เข้าใจครับไม่
คือไม่ได้ใส่ยาทันทียาที่ตรงกับโรคทันที เพราะใส่ยาตรงกับโรคทันทีมันก็หายทันทีใส่ยา ช้าไปมันก็ โรคมันก็กำเริบไปเยอะ เช่นว่าโดนงูหัดโดนงูเห่ากัดโดนงูกัดโดนโดนงูจงอางกัดโดนงูมีพิษโดนกัดงูสามเหลี่ยมงูอะไรพอมันมาถ่ายรูปงูไป ก็รู้ว่างูมันรูปเนี้ยหมอเขาก็ เจอเอาเซรุ่มที่มันตรงกับพิษงูนะเขาก็ฉีดปักก็หายทันทีช้าไป มันก็ไม่ทันกัน พระเจ้าให้ยาที่ตรงกับโรค ตรงกับพิษงู แล้วก็ ก็ทันทีเลยแก้ทันที ตอนนี้ถ้าขณะนั้นไม่มีอวิชชาตันไม่มีกิเลสราคะโทสะโมหะ เออมันก็เห็นจิตเกิดดับผู้ยึดถือไม่มี อย่างเงี้ย มันผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวสิ มาดูมันต้องเห็นข้อผิดพลาดตัวเองนะถ้าไม่เห็นข้อผิดพลาดตัวเองมันแก้ไม่ได้นะ
มัน
เราเหมือนว่าเราขึ้นไปต่อยบนเวทีแทนเจ้าไม่ได้ไง เจ้าต้องต้องขึ้นในชีวิตจริงต้องต่อยกับเจ้าต้องเป็นผู้อยู่บนเวทีต่อยกับกิเลส เราได้แต่เป็นครูฝึกเป็นโค้ชให้ แต่เราขึ้นไปต่อยแทนเจ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเจ้าต้องต่อยเองกับกิเลสทุกเวลาขณะเพราะฉะนั้นแต่เจ้าต้องเอาคำสอน ที่เรานำคำสอนพระเจ้ามาให้แก่เจ้าเป็นโค้ชเจ้าต้องไปแก้ทางมวยเอง กิเลสมันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะเจ้าเป็นคนต่อยเองเจ้าต้องแก้กิเลสเองที่ใจตัวเองไม่ใช่ว่า หลายปีไม่มาพบหลวงตาตั้งห้าปีผ่านไปเลย แล้วก็ไม่ได้แก้กิเลสทุกปัจจุบันขณะมาอย่างเงี้ยโอ้แย่อย่างแบบนี้ไม่ได้ เนาะ
ครับ
เป็นไง
อ่า
รู้ข้อบกพร่องไหม
รู้ครับ หลวงตาก็เมตตาสอนหลวงตาเป็นโค้ชที่ดีมากๆครับ ก็ หน้าที่ชกกับกิเลสก็ ก็ต้องผม เป็นหน้าที่ชกเป็นหน้าที่ที่ต้องเรียนรู้และจัดการเองครับไปสู้เอง หลวงตาก็ได้แต่สอนครับ
อย่าอย่าหมกมุ่นตัวเอง
ครับ
จะไปหมกมุ่นเรื่องคนอื่น ไม่ใช่ว่าเข้าใจผิดว่าเออนี่เราจะไม่อะไรกับใครต่อไปนี้ไม่ใช่ อันนั้นเรียกหมกมุ่นตัวเอง ต่อไปนี้เราจะไม่อะไรกับใครอีกแล้ว อ้าวส่งจิตออกนอกบอกก็บอกว่าผิด หมกมุ่นตัวเองก็ผิดต่อไปนี้เราจะไม่หมกมุ่นกับใคร อ้าวไอ้ที่ไม่หมกมุ่นกับใครคือหมกมุ่นกับตัวเอง ก็ผิดอีก มันก็ปัจจุบันขณะก็สังเกตเห็นกิเลส ตัณหาในใจตนในปัจจุบันขณะแล้วก็แก้แก้ทางมวยกิเลสตัณหาหนึ่งมันมารูปแบบมันสารพัด กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดกิเลสพันตันกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด ที่ท่านกล่าวว่ากิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด มันก็มันก็กิเลสมันมาหน้าไม่ซ้ำ กิเลสตัณหามาหน้าไม่ซ้ำกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด มันก็ต้องรู้รู้ชั้นเชิงมวยต้องแก้เอง มันโดนต่อยในปัจจุบันขณะมันไม่ใช่ว่าลงจากเวทีมาแล้วมันโดนต่อยหรือว่า ไม่ใช่มันมันมันต่อยเราเฉพาะออกมาจากทางจงกรม มันต่อยเราเฉพาะตอนที่เรานั่งออกจะมาออกมาจากสมาธิในสมาธิมันก็ต่อยเอาต่อยเอากิเลส นั่งสมาธิเดินจงกรมมันก็ต่อยเอาตัวเข้าห้องน้ำห้องส้วมเดินกินเดินตามไปไหนไม่ทำกิจการงานใดก็ตามมันก็ต่อยเอาต่อยเอาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแล้วนอนหลับมันก็ต่อยเอาต่อยเอาทั้งวันทั้งคืนเนี่ย นั้นกิเลสมันต่อยเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง มันก็ต้องมีสติปัญญาสติสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปดแก้ เพราะอริยมรรคมันมีไว้เพื่อแก้กิเลสแก้กิเลสตัณหาในปัจจุบันขณะ อริยมรรคมีองค์แปดมันมีเพื่อแก้กิเลสตัณหาในปัจจุบันขณะมันไม่ได้มีไว้เพื่อทำอะไร
ครับ จะเรียนรู้นำไปเพียร ต่อครับหลวงตา
ก็เนี่ยมันก็ค่อยๆเรียนรู้เสาะไป กิเลสตัณหามันเกิดกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดมันก็เกิดขึ้นในใจเราปัจจุบันขณะเนี่ยเราก็เห็นมัน มันก็ไม่ส่งไม่ส่งจิตออกนอกไปส่งจิตออกนอกไปก็เป็นกิเลสตัณหาทุกปัจจุบันขณะถ้าไม่ส่งจิตรู้ต้นทานแล้วละได้รู้ต้นทานไม่ใช่ฝึกแล้วไม่ให้มีกิเลสตัณหาบล็อกไว้เลยอย่างนี้ก็เท่ากับมีกิเลสตัณหาตลอด เราไปบล็อกมันเลยไม่ให้มีกิเลสตัณหาต่อไปนี้จะไม่มีกิเลสตัณหาตลอดอย่างนี้เท่ากับมีกิเลสตัณหาตลอดเลยเนี่ย เหมือนเด็กอะมันอยากจะไปเที่ยว แล้วเราจับมัดเสาเลยเราบอกว่าเด็กมันไม่อยากเที่ยวแล้วจริงไหม แต่เราจับมันมัดเสาไว้แล้วบล็อกไว้ไม่ให้มันไม่ให้มันส่งจิตออกนอกเราจับมันบล็อกไว้ไม่ให้ส่งจิตออกนอกเราทำนิ่งๆเฉยๆทำนิ่งๆเฉยๆบล็อกมันไม่ให้มันออกส่งจิตออกนอกเราบอกว่า เด็กมันไม่อยากไปเที่ยวแล้วแต่จริงเราจับมันมัดเสา โอ้ยปฏิบัติกันยังไงวะ เนี่ยมันมันมันไม่ตรงไปตามคำสอนเลย มันต้องส่งออกนอกก็รู้เท่าทันในปัจจุบันแล้วละให้ได้เลิกได้ละละเสียรู้ส่งออกนอก ไปตั้งแต่เราค่อยๆอธิบายตั้งแต่ออกไปไกลตัวมาใกล้ๆตัวมาเข้ามาในร่างกายเข้ามาในจิตใจ ก็รู้เท่าทันมีกิเลสตัณหาตั้งแต่ไกลตัวไปจนถึงภายในใจ มีกิเลสอาจจะสุดท้ายกิเลสตัวสุดท้ายเกิดกิเลสอยากได้นิพพาน กิเลสอยากได้นิพพานนั่นแหละ ไม่มีกิเลสกับอะไรแล้วในโลกนี้เหลือกิเลสอย่างเดียวอยากได้นิพพาน ก็รู้เท่าทันแล้วละละเนี่ยละความอยากได้นิพพาน มันเป็นกิเลสตัวสุดท้าย ไม่อยากได้นิพพานจะบวชมาทำไมจะเสียเสียสละมาทำไม มาอยู่วัดทำไม เพราะอยากได้นิพพานจึงเสียสละทุกอย่าง เพราะอยากได้นิพพานเลยเสียสละทุกอย่างเมื่อเสียสละทุกอย่างแล้วก็เหลือเลยก็เหลือแต่ไอ้ที่เสียสละมาเพื่อจะเอานิพพานเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายก็ ก็รู้เท่าทันความอยากได้นิพพานในปัจจุบัน มันก็เลยกลายเป็นใจที่เป็นนิพพานที่บริสุทธิ์ไม่มีผู้ไม่ต้องไม่ต้องมีความอยาก ไม่ต้องมีความอยากนิพพานมันก็เลยเป็นใจนิพพานที่ไม่ต้องมีความอยากนิพพาน
ครับ
เออ
ครับ
เอาเนี่ยค่อยๆเสาะไปตามที่เราสอนเนี่ย
ครับ
เสาะไป ค่อยๆแต่ละคนเนี่ย แล้วก็เมตตาพวกท่านค่อยๆเมตตา แต่พวกท่านมีอาสวะอนุสัย มีนิสัยสันดานสั่งสมมาไม่เหมือนกันต่างกัน สอนสอน แล้วก็ หนักเบา รู้รู้ง่ายรู้ปานกลางรู้ช้าอะไรก็แล้วแต่อุปนิสัยวาสนา มันไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องค่อยๆแต่ อย่าละความเพียร สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรความศรัทธา ความศรัทธา เด็ดเดี่ยวในพระนิพพานศรัทธาในพระธรรมคำสอน ต้อง ไม่ละความเพียร เพราะว่าเรายอมเสียสละทุกอย่างมาเพื่อนิพพานแล้วจะมาขี้เกียจยังไง ผู้ท่านมาขี้เกียจเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ได้นะขี้เกียจเดินขี้เกียจปฏิบัติไม่ได้บอกว่าไม่ต้องปฏิบัติ คือไอ้การปฏิบัติต้องปฏิบัติอยู่ในใจไม่ใช่ปฏิบัติด้วยความอยากแต่กับวิธีต้องปฏิบัติอยู่ ต้องปฏิบัติให้มากด้วยซ้ำไป แต่หมายถึงว่าไม่ใช่ปฏิบัติด้วยความอยาก แต่ปฏิบัติเพื่อรู้เท่าทันความอยาก ทั้งการเดินสมาธิเดินจงกรมให้มากนั่งสมาธิให้มากภาวนาให้มากอยู่กับปัจจุบันขณะให้มาก ในรูปแบบก็เพื่ออยู่กับปัจจุบันขณะเดินให้มากอยู่กับปัจจุบันขณะให้มากก็เพื่อรู้เท่าทัน กิเลสตัณหาในใจตนแล้วพอรู้เท่าทันกิเลสตัณหาในใจตนแล้วมัน ละได้ทุกปัจจุบันขณะก็เป็นนิโรธเป็นมรรคเลยไป กิเลสตัณหาก็เบาบางไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บรรลุพระโสดาบัน เบาบางไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บรรลุพระสกิทาคามีเบาบางไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บรรลุพระอนาคามีสิ้นกิเลสตัณหาก็นิพพาน มันก็มาจากการรู้เท่าทันเนี่ย ไอ้การอะไรเรารู้เท่าทันก็คือสติสมาธิปัญญาหรือศีลสมาธิปัญญาในอริยมรรคมีองค์แปด ก็ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อนี่นะ เพื่อรู้เท่าทัน กิเลสตัณหาในใจตนปัจจุบันขณะ รู้เท่าทันเลิกได้ละได้แล้วก็มันลดลงไปจากใจเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีละเปอร์เซ็นต์ทีละเปอร์เซ็นต์จนครบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขสมมุติ ก็ เป็นทับบรรลุธรรมขั้นพระโสดาบันไปเกิดอีกไปเกิดเจ็ดชาติกับบรรลุนิพพาน ก็ก็ปฏิบัติแบบเนี้ย ไม่ใช่ใช้กำลัง ใช้กำลังไม่รู้เท่าทันกิเลสตัณหาในปัจจุบันขณะแต่ไปกลายเป็นว่าไปหมกมุ่นอยู่กับตัวเองหมกมุ่นกับใจตัวเอง โดยกิเลสตัณหา ในปัจจุบันส่งจิตออกนอกมันมันชกเอาต่อยเอาชกเอาต่อยเอาแต่กลับไปหมกมุ่นแต่ตัวเอง วุ่นวายแต่เรื่องตัวเองวุ่นวายแต่ตัวเอง จะพยายามทำให้มันนิ่งๆเฉยๆจะพยายามทำให้มันสงบว่าหงุดหงิดมันไม่สงบไม่ไม่สงบสักทีพยายามจะไปทำให้มันสงบอันนี้มันโดนกิเลสชกก็ยังไม่รู้ แต่ตัวเองก็จะไปมุ่งแต่จะไปเอาความสงบแต่โดนกิเลสชกเอาชกเอาไอ้ความอยากที่อยากได้ใจที่สงบมันเป็นกิเลสตัณหาแต่เราไม่รู้ไม่รู้ต้นทันกิเลสตัณหาแต่จะเอาอยู่นั่นแหละเอากิเลสตัณหาก็โดนกิเลสตัณหามาชกเอาชกเอาชกเอากี่ทีจนหมอบกระแตไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่า กิเลสตัณหาเนี่ยความอยากได้ความสงบเนี่ยมันเป็นกิเลสตัณหามันชกเอาชกเอาจนเราหมอบไปไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังหมกมุ่นจะเอา ฟื้นขึ้นมาก็จะเอา ความสงบจะเอาสงบอยากได้ความสงบจะเอาความสงบอยู่นั่นแหละมันก็โดนกิเลสตัณหาชกอยู่นั่นแหละ ก็ไม่รู้ตัวสักที มันต้องรู้ว่าไอ้ความอยากได้ความสงบเป็นกิเลสตัณหาอ้าวเออ ความอยากได้ความสงบเป็นกิเลสตัณหานี่ว่าแค่นั้นแหละ ไอ้ความอยากได้ความสงบมันก็หายไปใจมันก็เลยสงบเองโดยธรรมชาติ แต่นี่มันไม่หมกมัน มันโดนชกกี่ทีกิเลสตัณหาชกกี่ทีก็ยังไม่สะเทือน มันก็จะมุ่งจะเอาแต่ความสงบอยากได้ความสงบอยากได้ความสงบอยากได้นิพพาน แต่ความอยากได้ความสงบอยากนิพพานเป็นกิเลสตัณหาก็ชกเอาชกเอาอยู่นั่นแหละก็ยังไม่รู้อยู่นั่นแหละ พอไม่ได้ความสงบไม่ได้นิพพานไม่รู้แจ้งอย่างเขาสักทีก็ทุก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 ครับแค้นใจน้อยเนื้อต่ำใจอยู่นั่นแหละ นั่นแหละโดยกิเลสตัณหาชกอะไรก็ยังไม่รู้ตัวเองก็ยังไม่สิ้นอยากอยู่นั่นแหละ ไม่สิ้นอยากยังจะอยาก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 จะเอานิพพานอยากจะเอานิพพานอยากจะเอาความสงบ ก็ไม่รู้ต้นทาน ก็โดนกิเลสตัณหาเมื่อตราบใดที่ยังไม่สิ้นอยาก ในกิเลสตัณหาก็โดนทุกสมุทัยทุกสมุทัยที่เป็นกิเลสตัณหาชกเอาชกเอาชกเอาอยู่นั่นแหละก็ยังไม่รู้ตัวอีก นี่ปฏิบัติแบบไม่รู้ความไม่รู้ตัวนี้มันวิชา